โอ้ย ปีนี้เกือบมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย ดอกกระยอม ดอกพยอมบานแล้ว โอ้ย เกือบแม่นมาบ่ทัน คาเวียกคางานหลายพี่น้องเอ้ย ยาก ทุกข์ยาก <laughs> จักงานอันใด งานราษฎร์งานหลวงกระดอกกระเดือ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา บ่ได้หาถ่ายคลิปเลย มึงติล่ะ ดอกกระยอมต้นนี้ อีกต้นหนึ่งที่เคยถ่ายนั่นน่ะ เพิ่นตัดถิ่มเบิดแล้ว โอ้ แต่เสียดายนะพี่น้อง อีกปีต่อไปจักสิได้เห็นหรือบ่ได้เห็น หอมตลบอบอวลทั่วป่า ว่าแต่เข้ามาเขตบริเวณต้นเพิ่น เต็มต้น หลายขนาด ดอกพยอม เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมมาก หอมตลบอบอวล คิดฮอดแม่เด้เนาะ แม่มักมักว่าแต่เอาไปให้เพิ่น เพิ่นหอม เพิ่นดม ต้น เต็มต้น เกือบแม่นมาบ่ทัน มีหลายต้นนะคะในป่านี่นี่ ป่าเคยเก็บเห็ดเฮานี่ล่ะ แต่ว่าปีแล้วเนาะ ไฟไหม้ คิดว่าเพิ่นสิบ่มีเห็ด มีเห็ดเผาะออกอย่างเดียว <laughs> เห็ดอื่นบ่มีจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูต้นอื่นเผื่อมี ต้นที่เคยถ่ายหลายๆ ก็มีอีกต้นหนึ่ง นี่เป็นบริเวณป่าที่เรามาเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็มาถ่ายดอกพยอมทุกปี ต้นนั้นที่ไฟไหม้จักเพิ่นเป็นบ่เป็นพี่น้อง พยอมจะมีสองชนิดเด้อ ชนิดดอกก้านสีแดงกับก้านสีขาว ก้านสีแดงเพิ่นเป็นบ่ เดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณป่าเห็ดของเรา จอดรถไว้ข้างนอก คนมาลักไปซะละ เออ บ่มีต้นอื่นบ่ค่อยเป็นพี่น้อง มีดกแค่ต้นที่ผ่านมานี่ นี่ดอกก้านสีแดงเพิ่นเป็นอยู่ ก้านสีแดง โอ้ ดอกร่วงหล่นเนาะ สีขาวเต็มพื้น มันหอม หอม กลิ่นจะแรงกว่าดอกพิกุลเลยพี่น้อง เป็นก้านสีแดง ต้นเพิ่นก็จะเป็นสีแดงๆ แน่ ต้นขาวเพิ่นก็จะออกขาวๆ หอม ตลบอบอวลไปทั่วป่าเลยพี่น้อง อาจจะเห็นแต่ใบเพิ่นเป็นช่อยังไม่บานเต็มที่เนาะ ต้นนี้ก้านสีแดงจ้ะ ต้นอื่นก็เป็น แต่ว่าบ่ดกพอต้นเฮานั่น เห็นแต่ดอกขาวโพลนจั่งสิดกจริงๆ นี่ต้นนี้ปกติเป็นเยอะนะ หรือยังไม่บานหรือร่วงแล้วเราก็ไม่รู้ ถ้าร่วงแล้วดอกเพิ่นก็จะขาวเต็มพื้น นี่ ต้นนี้ ต้นนั้น อู้ พยอมเยอะจ้ะพี่น้อง นี่ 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 ป่าเฮามาหาเห็ดเป็นประจำ ป่าเห็ดเผาะของเฮา ปีนี้ต้นไม้เริ่มขึ้นแน่ ปีแล้วไฟไหม้ยังกะไหม้เคิ่งป่าเลยเด้อจ้ะ ปีที่แล้ว เหมาะแก่เห็ดเผาะเป็นอย่างยิ่ง มื้อนี้ก็พามาเพาะเลาะป่าของเฮา นี่ดอกเอ็นอาก็กำลังเป็นสีม่วง โอ้ แม่นดอกเอ็นอาไหม ดอกเหมือด เหมือดแอ้เนาะ ดอกเหมือดเขาเอิ้น เหมือดแอ้ ในป่านี่มีแต่สมุนไพรล่ะจ้ะ เคยนำเสนอไผที่เคยเบิ่งคลิป สินำเสนอเกี่ยวกับพวกสมุนไพรพื้นบ้านเนาะ ต้นไม้ป่าของเฮา เฮาก็จะนำมาเสนอ ถ้ามีโอกาสเจอสิ่งใดที่เป็นสมุนไพร เราก็จะนำมาให้พี่น้องได้ชม ต้นพะยอมก็เป็นสมุนไพรคือกันเด้อจ้ะ ดอกเอาไปสมัยเก่าเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกินอบลำ อบเสื้อผ้าให้หอมเนาะจ้ะ สมัยโบราณโบราณ ดอกพะยอมนี่ก็มีประโยชน์ ต้นก็มีประโยชน์เด้อ เอาไปเพาะเห็ดขอนได้อย่างดี เห็ดขอน เฮาก็เคยเพาะ แต่ว่าเอาต้นบากเพาะ ต้นพะยอมก็มีเห็ดขอนนะคะ ถ้ากิ่งเพิ่นหัก อันกิ่งเก่าๆ จั่งซี้ หัก เพิ่นก็จะ โอ้ย หอมเด้พี่น้อง หอม แต่ว่าดอกเพิ่นร่วงไวแท้เด้อจ้ะ ว่าแต่สูน มันก็จะร่วงทันที นี่ ดอกพะยอม พะยอมป่า พะยอมนานี่แหละจ้ะ หอมคัก เก็บเอาไปดอมดม หอม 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 เก็บ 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 โอ้ย คิดฮอดแม่เด้เนาะ เก็บไปฝากแม่เนาะ สมัยแต่ก่อน โอ้ พุ่มเป็นพวง